น้องพอ
มีกรรไกรตัดเล็บไหม
น้องพอ น้องพอ
มีกรรไกรตัดเล็บไหม
คือนางเฝ้าน้องตลอดเวลาจ้า มีวัวสองตัว นางก็เฝ้าน้องตลอดเวลา น้องโพจ๋า ห่วงน้องห่วงน้อง น้องโพ น้องโพ
พ่อหนูขอหน่อย
น้องโพ
ใจ
น้องโพ โพ ห่วงน้อง น้องโพ ทังกี้ห่วงน้องจ้า เฝ้าน้องก็ข้างกองไฟ อันนี้คือ ทังกี้ นางเฝ้าตลอดเวลาค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องครูออนซินลีจ้ะ คือเอาง่วงไปเลี้ยงสองตัวจ้ะ ง่วงหน่อยนี่กินนมอยู่ พุ่นอีกตัวหนึ่ง ตัวนั่นย่าน ขี้ตื่น แต่ว่าตัวนี้ซื้อน้องพ่อจ้ะตัวนู้นซื้อดัชมิล ก็มีหมามาเลี้ยงสองตัวจ้ะ น้องพ่อ กำลังอุ่นจ้ะก่อไฟเพิ่นจ้ะ น้องพ่ออุ่นเหรอลูก อาม่าไม่ห้องไห้จ้ะพี่น้องน้ำตาไหลไหลตอนนี้บ่ไหลแล้วจ้ะ คือสิฮู้ว่าครอบครัวใหม่น่ะจ้ะ พุ่นน่ะพี่เพิ่น เฮ็ดท่าน่าฮักจ้ะ ทังกี้จ้ะพุ่นน่ะโอ้โหยดูแลน้องจ้ะ พุ่นน่ะ พี่ก็จะแข็งแรง แข็งแรง กาก้าก็มาช่วยดูด้วยนะจ๊ะกาก้า ถ้าผู้ใดติดตามคู่ก็สิฮู้นะจ๊ะว่าอันกาก้าเป็นหมา พันธุ์ไซบีเรียนจ้ะ มีการอิจฉานิดหน่อย ทังกี้เพิ่นเฝ้าน้องอะนะคือแสดงความรักกับน้องแล้วตัวนี้ไอ้กาก้าก็รู้สึกว่าอิจฉาอะไรเงี้ย เพิ่นน่ะ น้องอย่าทำพี่ กาก้า กา ไปดูแลวัวไป พู้นน่ะเพิ่นเล่นกับน้อง เฝ้างัวจ้ะ งัวน้อย เพิ่นเล่นกันละ เพราะว่าครูอ่อนมาก่อไฟให้งัวจ้ะ สุดท้ายเพิ่นก็จะนอนตรงนี้จ้ะ นอนเฝ้างัว อันนี้หยอกกัน เขาจะอิจฉากันนะจ๊ะ พุ้นน่ะ ฮักน้อง น้องงัวมาอยู่ใหม่จ้ะ เพิ่นก็ดูแลจ้ะ เพิ่นนะ นี่ที่นอนเพิ่นจ้ะ นอนมันนี่ล่ะ เฝ้างัวมันคืน เพิ่นน่ะ กา งัวน้อย อายุ 2 เดือนกว่าจ้ะ 2 เดือนกว่า อิ่มล่ะ นอนล่ะ ตัวนี้ชื่อหนองโพจ้ะ ส่วนตัวนี้ชื่อดัชมิลจ้ะ ตัวนี้ชื่อทังกี้จ้ะ ตัวพู้น ไซบีเรียชื่อกากาจ้ะ เบิ่งน้องจ้ะ หามานอนล่ะ เฝ้า เฝ้า อื้อหือ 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 กา เฝ้าน้อง ห้ามกัดน้องนะ บ่กัดดอกจ้ะ น้องก็น้องน้อยหลาย ผิงไฟน้ำตาก็ไหล ไม่ น้ำตาไหลตลอดเลยจ้ะ คือจั่งลาวคิดถึงแม่น่ะจ้ะ สองตัวเนี่ย ตอนนี้เริ่มหายแล้วจ้ะ น้ำตาเริ่มบ่ค่อยไหลละ เวลาหิวไหลหน่อยนึง ก็จะคิดถึงแม่จ้ะ พุ้นนะ ทังกี้ก็เฝ้า กาก้าก็เฝ้า น้องโพก็นอนแนมหน้า ช่วงนี้โรคระบาดเรื่องงัวบ่ทันถึงสวนผึ้งเด้อจ้า บ่ทันถึงบ่อนที่ครูอ่อนอยู่เด้อจ้า ก็ยังบ่ทันกางมุ้งให้เพิ่นดอก เพราะว่าบ่ทันถึงนะจ้ะ ว่าถึงหรือเปล่าบ่รู้ แต่ว่าช่วงนี้เขาก็แข็งแรงอยู่จ้ะ แมงวันหลายช่วงนี้เนาะ หน้าผลไม้ หน้าฝนนำแหละ แต่ว่าครูออนก็ก่อไฟให้งัวตลอดจ้ะ ให้หมานำ ถ้าเป็นโรคก็สุดวิสัยแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ส่ำนี้แล้วจ้ะเด้อ ถ่ายทอดสดให้เบิ่ง ถ่ายทอด ถ่ายคลิปเบิ่ง เพราะว่าเลี้ยงงัวน้อยเพิ่มมาอีกสองชีวิตแล้วจ้าเด้อ ถ้ามักก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะพี่น้องเด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปเด้อจ้า ซั้นครูออนลาส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณและสวัสดีจ้า